ค่ะท่านเป็นชาวบ้านหนองโพโดยกำเนิด เกิดวันพุธที่ 6 กุมภาพันธ์ 2403 ค่ะ เป็นบุตรชายคนแรกของนายเนียมและนางผู้คุมณีค่ะ ในวัยเยาว์ท่านไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนแต่อย่างใด เมื่อเติบใหญ่ค่ะท่านได้ช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา ลักษณะเด่นของท่านค่ะ ชอบใช้ผ้าขาวม้าโพกศีรษะ ชอบเลี้ยงสัตว์แต่ไม่ชอบเที่ยวเล่นกับผู้ใด เมื่ออายุครบบวชวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม 2423 ท่านอุปสมบทที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ค่ะ ต่อมาท่านก็ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองโพ มาศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมกับหลวงตาชม เรียนวิชาอาคมกับสงฆ์และฆราวาสตลอด7 ปีนักษัตริย์ให้สมแก่ที่ท่านไม่ได้เล่าเรียนมาตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ ท่านเรียนจนท่านได้เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียง ต่อมาภายหลังท่านได้เลิกเทศน์ด้วยเหตุผลที่กล่าวว่ามัวแต่เทศน์สอนคนอื่นเขา แถมยังเอาสตางค์เขาเสียอีก ต้องหันมาสอนตนเองเสียที เมื่อท่านเลิกเทศน์ค่ะ ท่านเดินทางไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อแก้ววัดอินทาราม หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง หลวงพ่อเทศวัดสระทะเลค่ะ ต่อมาในปี 2435 ท่านได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ ท่านได้นำวิชาการช่างที่ติดตัวท่านมาบูรณะวัด ท่านสร้างโบสถ์กุฏิศาลา และยังออกบูรณะวัดอื่นๆอีกมากกว่า 30 วัด ในเขตนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีพิจิตรและพิษณุโลกค่ะ โดยมีช้างมากกว่า 20 เชือกช่วยท่านทำงาน หลวงพ่อเดิมค่ะท่านยังจัดให้มีการเรียนการสอนขึ้นภายในวัด มีทั้งโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรม โรงเรียนสอนอ่านสอนเขียน สอนระนาดพิณพาทย์สอนลิเกสอนโขน ส่วนใครที่ไม่ชอบเรียนหนังสือท่านก็จะให้เลี้ยงช้างเลี้ยงม้าภายในวัดค่ะ ต่อมาในปี 2457 ท่านได้รับพันยศเป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์จากรัชกาลที่ 6 แต่ท่านไม่ได้เดินทางไปรับด้วยตนเองค่ะ ลูกศิษย์ไปรับมาให้ ท่านยังบอกให้เรียกท่านว่าหลวงพ่อเดิมดังเดิม เพราะท่านไม่ได้ยินดีในยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ ในสมัยของหลวงพ่อเดิมเกิดสงครามใหญ่ขึ้นถึง 3 ครั้ง สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามอินโดจีน ในปี 2482 ฝรั่งเศสได้เข้ามายึดรัฐฉานและเชียงตุง ทหารไทยมณฑลที่ 4 ค่ะ ค่ายจิรประวัติ ถูกสั่งให้มาเป็นกองทัพหน้า เพื่อสู้รบกับฝรั่งเศสที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย จึงมาขอผ้ายันรอยเท้าจากหลวงพ่อเดิม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการสู้รบ แต่แรกท่านก็เหยียบให้ทีละผืนทีละพื้น แต่เมื่อทหาร มามากขึ้นท่านเกรงว่าจะไม่ทัน จึงให้ลูกศิษย์ของท่านนายดีแสงจันทร์ไปนำผ้ามาวางซ้อนกันมากกว่า10 พื้นนำน้ำครามมาทาใต้ฝ่าเท้าเอา น้ำครามมาทาใต้ฝ่าเท้าวางเท้าลงบนผ้าค่ะ ท่านตบเข่าเพียงฉากเดียว รอยเท้าของท่านติดตั้งแต่ผืนแรกจนผืนสุดท้ายเสมอกัน คาถาที่ท่านใช้คือคาถานับปัตตรอด เมื่อทหารไทยได้รับชัยชนะ ชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิมโด่งดังไปทั่ว ผู้คนและเงินทองหลั่งไหลเข้ามาที่วัด ต่อมาเมื่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ท่านมีอายุราว 90 ปี ท่านก็มีอาการชราภาพ ลูกศิษย์เริ่มเป็นห่วงไม่อยากให้ท่านรับกิจนิมนต์ใดๆแต่เมื่อวัดอินทารามค่ะ มานิมนต์ให้ท่านไปเป็นประธานในการสร้างอุโบสถ ท่านก็ไม่อยากขาดเพราะอยากสนองคุณของหลวงพ่อแก้วที่เป็นพระผู้อุปัชฌาย์ให้ เมื่อกลับมาจากวัดอินทาราม ท่านก็มีอาการอาพาธหนัก ลูกศิษย์เยียวยาอย่างไรก็ไม่ดีขึ้น ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2494 เกิดเหตุอัศจรรย์ ช้างที่เคยทำงานอยู่ในป่า มันงุนง่านดื้อดึงแต่จะกลับวัด ควานช้างบังคับอย่างไรก็ไม่อยู่ เมื่อกลับมาถึงก็มาเดินวนเวียนอยู่รอบกุฏิของหลวงพ่อค่ะ ในเวลาราวบ่าย 3 โมง ท่านลืมตาขึ้นมาถามถึงระดับน้ำในสระว่ามีพอกินพอใช้ไหม ศิษย์จึงตอบว่าหากฝนไม่ตกภายใน 2-3 วันนี้ เห็นทีจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้เป็นแน่หลวงพ่อ ท่านจึงให้ศิษย์ครองพายท่านให้เรียบร้อย ประคองท่านนอนลง ท่านหลับตาเจริญภาวนากสิณแห่งความเมตตา จากท้องฟ้าที่สว่างกับมืดครึ้มฝนตกลงมาราว1 ชั่วโมงเศษ เมื่อเวลาราวบ่าย 5 โมง ท่านลืมตาขึ้นอีกครั้งถามถึงระดับน้ำในสระศิษย์จึงตอบว่าดีกว่าค่อนสระแล้วหลวงพ่อ ท่านผ่อนลมหายใจยาวจากพวกเราไปในวันนั้น เสียงกลองเภรีตีบอกข่าวพ่อทองคูณช้างคู่บารมีของท่าน เอาหัวถูไถกับกุฏิส่งเสียงร้องราวกับมีใครมากระชากหัวใจของมัน แม่ดอกปทุมน้ำตาไหลพรากเอางวงเหนียวหน่ายกับหน้าต่างราวกับมันที่สัมผัสกับหลวงพ่อเดิมเป็นครั้งสุดท้ายสิริอายุของท่าน 91 ย่าง 92 ปี 70 พรรษาค่ะ และอีก1 ปีต่อมาได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพให้กับหลวงพ่อเดิมในวันที่ 7 เมษายนค่ะ
ขอบคุณค่ะ